มีอะไรหรือเปล่าเพื่อนนัดฉันมาเจอตอนดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้น่ะ ฉันเออช่วงเนี้ยฉันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน อยู่ดีๆก็รู้สึกขนลุกสู้ เหมือนมีพลังงานบางอย่าง มันวนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวฉันน่ะ เฮ้ยพูดแล้วก็ขนลุกเออนั่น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 มัน นายนายเห็นใช่ไหมเพื่อน นั่นน่ะตรงนั้นน่ะนายเห็นใช่ไหม เห็นอะไรเพื่อนฉันไม่เห็นเห็นอะไรเลยฉันเห็นแค่รถวิ่งผ่านเฉยๆ แต่ แต่แต่แต่ฉันเห็นนะเพื่อนนั่นไงผู้หญิงคนนั้น ที่มีอะไรสีแดงๆบนหัวเธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่เห็นมีอะไรเลยเพื่อนเฮ้ยฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ตกใจอะไรกันไม่เคยเห็นคนสวยเหรอคะ เอ้าหายไปไหนกันละเนี่ยกลับมาก่อนสิคะคุณโถเอ้ยอุตส่าห์จะมาอวดชุดใหม่ซะหน่อย ผมไม่เข้าใจเลยคุณตำรวจจะมายืนจ้องผมทำไมครับเนี่ย ก็นายอะแต่งตัวประหลาดแต่งตัวประหลาดเลยครับเอาเวลาจ้องผมไปจับโจรดีกว่ามั้งดูตรงนั้น เฮ้ยซวยแล้วค่ะทุกคนนั่นมันโจรปล้นธนาคารนี่นาหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าขยับหยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยตำรวจมา ไหนตำรวจคนไหน นั่นไงตำรวจคนนั้นน่ะ ทั้งหมดยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้นะคะคุณกำลังทำผิดกฎหมายยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ แน่ใจหรอว่าจะจับพวกผม เฮ้ยทุกคนทำไมพวกนี้หน้าตามันถึง คุณตำรวจไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใคร คุณคุณเป็นใครอะคะ พี่คะเขาเขาไม่สะทกสะท้านเลย คุณตำรวจไม่มีวันจับพวกเราได้หรอกเพราะว่าพวกเราไม่ใช่มนุษย์ พี่คะรีบเพ่นกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนเขาบอกว่าเขาคือ เอส ซี พี สวยแล้วค่ะพี่อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ เฮ้ยดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยเราไว้ค่ะทุกคนอย่างนี้ต้องรีบเพ่นแล้ว วิ่งสิคะพี่วิ่งรออะไรพี่วิ่งโอ้ยหนีแล้ว เฮ้ยแย่แล้วทุกคนเราต้องรีบหาที่แอบก่อนนะคะจะแอบไหนดีล่ะเนี่ยพี่คะเราต้องแยกกันโอ้โหมันตามพี่ไม่เลิกเลยค่ะทุกคนอะไรกันเนี่ย เอส ซี พี ตกอับถึงขั้นต้องมาปล้นธนาคารแล้วเหรอมันไม่ใช่แล้วแอบตรงนี้ก่อนละกันทุกคนมันคงไม่เห็นแล้วหรอก โอเคมันไม่เห็นแล้วหรอกอ้า คิดได้ยังไงว่าจะหนีพวกเราพ้น พวกเธอไม่รู้หรือไง ว่าฉันคือใคร ฉันคือหน้ากากอีกานะจะบอกให้ เออเดี๋ยวก่อนนะคะคุณคือ <laughs> คุณจะมาตีลังกา ตรงร่างของฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณ เอาเหอะรีบเคลียร์หลักฐานทุกอย่าง จัดเก็บที่นี่ให้สะอาดสะอ้านเถอะมาเร็ว อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เออหน้าฉันหายไปไหนเออหน้าฉัน พี่คะ เออใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่ต้องกลัวนะฉันจะพาเธอไปส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ละ <coughs> ช่วยฉันด้วยค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เธอต้องปลอดภัยเธอต้องไม่เป็นอะไรนะคุณตำรวจ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ <coughs> นี่อะไรคะเนี่ย เฮ้ยมันอะไรกันร่างของพี่หายไปไหนกันล่ะคะทุกคน <gasps> ดูก่อนที่นี่มันโรงพยาบาลเดิมปะเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆ ถึงไม่มีคุณหมอ แล้วมาโผล่ที่ห้องนี้ได้อะคะ ทุกคนคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่กันแน่คะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แล้วพวก เอส ซี พี พวกนั้นหายไปไหนกันหมดแล้วนะคะทุกคน โรงพยาบาลที่นี่คือเงียบมากอะเฮ้ยเหมือนมีอะไรบางอย่างยืนอยู่ตรงนั้นเลย อะไรก็ไม่รู้มีลักษณะเป็นก้อนๆมีแง่งขาด้วย ตัวอะไรอะทุกคน ลองเข้าไปดูดูใกล้ดีไหมนะ ตัวอะไรอะ เฮ้ยมันไม่ขยับนะทุกคนลักษณะมันคล้ายๆกับ เอส ซี พี ที่เราเคยเจอเลยแต่ว่า มันมีหลายหัวมากๆเลย ดูดิดูหน้าตามันดิทุกคน มันไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หรือจริงๆแล้วมันจะเป็นแค่รูปปั้นหรือเนื้องอกเฮ้ยดูแล้วขนลุกชะมัด ลองเดินเข้าไปใกล้ๆดีกว่านะคะทุกคนมาเดินเข้าไปใกล้ๆกัน มาดูกันว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะขยับหรือเปล่าพร้อมนะทุกคนเดินแล้วนะ เดินแล้วนะทุกคนเดินแล้วนะ <laughs> หวาดเสียวอะทุกคนเอาล่ะเดินเข้าไปใกล้ๆมันดูจะเป็นยังไง เมื่อกี้พี่ฝันไปแล้วเนี่ย เฮ้ย บ้าบอที่สุดเลยที่นี่มันอะไรกันเนี่ย ที่รักที่รัก เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเกิดอะไรขึ้นอะ ที่รักคะที่รักที่รักเร็วเข้ารีบไปเอาลูกของเรามา เกิดอะไรขึ้นนะคะคุณ ที่นี่อยู่ไม่ได้แล้วครับที่รัก อะไรกันนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อกี้นี้เราเจอ เอส ซี พี อยู่ตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวก่อนนี่คุณมานอนทำไมคะเนี่ย พอดีว่าฉันมาคลอดลูกค่ะและตอนนี้ฉันก็คลอดเสร็จแล้วและตอนนี้คุณเป็นใครคะเนี่ย คุณคะรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนที่ฉันสลบไปอ่ะ คุณคะคุณดูข้างนอกนั้นสิ เออลูกพ่อรีบเพ่นจากที่นี่กันเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันอะไรอะทุกคนทำไมถึงมีคนเยอะแยะมากมายมายืนอยู่ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น เข้าไปข้างในซะ เร็วเข้า เร็วเข้ารีบเข้าไปข้างใน ดูก่อนแล้วนี่อีเกียมาที่นี่ได้ยังไงเอ้ยเอ้ย รีบรีบไป ยังไงเนี่ยนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นี่อะทุกคนแล้วดูนั่นเดี๋ยวก่อนขับรถได้ด้วยเหรอ
เออสนุกจังเลย
เฮ้ยบ้าบอที่สุดเลย พี่ว่าเราต้องรีบหาทางไปแอบตรงที่ไม่มีใครจะเจอเราได้ห้องใต้ดินห้องใต้ดินเอาละค่ะมาหลบในห้องใต้ดินกันดีกว่าที่นี่ต้องปลอดภัยแน่ๆเลยค่ะทุกคน
มาเลยครับตามมาเลยครับพวกเราอพยพชาวเมืองมาไว้ที่นี่หมดแล้วคุณเองก็เข้าไปหลบในนี่เลยนะครับรับรองเลยว่าปลอดภัย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะห้องมันคุ้นๆนะเนี่ยช่วยด้วย โอเคครับเคลียร์เข้ามาเลยครับคุณในนี่รับรองปลอดภัยชัวร์
เดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรอะคะ
ตายแล้วนี่เราโดนหลอกมาหรือเปล่าคะเนี่ยนั่นมันอ้าอ้านี่มันปลาอะไรคะเนี่ย อ้าวกินเลยหนูอาหารมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนอะไรกันคะเนี่ย